เดี๋ยวมันเลี้ยวไม่พอออกนอกเหรอ
ร้านรักดีเซลนะครับ
ช่างยุทธดีเซล
นะครับรักดีเซลก็สมัครแล้วนะครับ
รักดีเซลนะ
ทีมงานนุยดีเซลนะครับบายเซแดงครับก็สมัครมาแล้วนะครับ ขอบคุณครับเสียหนึ่งครับเสียสองครับก้าวเจริญนุย
พี่ใช่คอไทเทเนียมบอก ไม่ใช่ละทำแค่เหมือนใช่ไหม นึกว่านึกว่าเหลือจากทำท่อไทเทเนียม พี่มองนี่ ขึ้นเลย เซนเซอร์อยู่นี่เซนเซอร์อยู่นี่
สไตล์ยุ่นครับ
เออหยุด ใจเย็นไม่ต้องรีบพร้อมแล้วไป
ฟอร์จูเนอร์ ของไทยออ่าง ห้า สองสี่ สองสี่ครับ ฟอร์จูเนอร์สีขาวนะครับขยับให้หน่อยครับ ขอไข่ออ่างห้าสี่สี่สี่นะครับ รบกวนขยับให้นิดนึง
เปิดครับฟอร์ดเอเวอเรสต์ได้ขยับยัง ยัง ขอไข่ยอยักษ์แปดแปดหนึ่งหนึ่งชลบุรีนะครับฟอร์ดเอเวอเรสต์นะครับ ช่วยไปขยับไปด้วยนะครับ ตอนนี้เจ้าของเต็นท์มาแล้วนะครับ
ล่างครับ
สิบล้อสมัครด่วนครับสิบล้อ นะครับ อู่ช่างเตี้ยราชบุรีนะครับสมัครมาแล้วนะครับอู่ช่างโย กำลัง ทองหล่อนะครับก็สมัครมาแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมรถได้เลยนะครับเดี๋ยวเตรียมรถได้เลยนะครับอู่ช่างโยนะครับก็สมัครมาแล้วครับ อู่ช่างโยนะครับ สมัครมาแล้วครับ นะครับสมัครมาหลายสำนักครับอู่ช่างโยนะครับสมัครมาหลายคันนะครับอู่ช่าง อู่ช่างอ้างครับจากเมืองกาญนะครับ เค เอฟ ซี ครับ ครับ สมัครด่วนนะครับสมัครด่วนเลยครับ
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนเข้าใหม่
คันนี้สุดจัดเลยครับ
เดินหน้าเข้าใหม่ ค่อยๆเรื่อยๆขณะถอยมาอีกรอบนึง เข้าไฟครับสีแดงรวด ถอยมาถอยอีกถอยอีกถอยอีกพอเลย เนี่ยค่อยๆเข้าค่อยๆไปยึดพอเราเข้าลึกมันจะฟาว พอ โอนค่อยๆเข้าพอ สิบล้อรุ่นแรกครับเตรียมตัวเลยนะครับคำว่าเร็วเลยครับเตรียมตัวเลยครับใครยังไม่ได้สมัครก็สมัครนะครับเตรียมตัวเลยครับ
พร้อมแล้วไปได้เลย
เออมึงโดดหลบให้ดีๆนะ มาอย่าง A A D B T มาอย่าง A D S B T มาอย่าง
ไปเลยครับพ่อคนเจริญ
หกเจ็ดแปดอยู่ไหนหาไม่เจอชนเลยนะครับ ลูกพี่แข่งรุ่นไหนลูกพี่ เออพี่พี่เห็นใช่ไหม
ใช่ฮะใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เมกาเมกา
เตอร์ เมกาอ๋อ
เมกาห้าร้อย
เมกาห้าร้อย โปรเจคเตอร์ จากสุโขทัยครับเป็นรถเกษตรนะครับรถสุโขทัยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ารอบที่เขาวิ่งชนะรอบที่สองเขาจะยกน้ำวิ่งเลยนะฮะ
เกี่ยวสายไฟกันเลยวสันต์รุ่งเรืองครับ เทพเจ้าการเกษตรภาคเหนือโอ้ยแล้วยิงดีเอลออกเลยครับสุดครับโอ้โห นี่แหละครับมันเหมือนแค่สามครับรู้ว่ามีแต่หาไม่เจอ
พวกดูคันนี้
ลงนิดนึงครับเฮียครับรถจะเข้าครับ เดี๋ยวมันเลี้ยวไม่พอออกนอกเหรอ เทอร์โบโอ้ยนี่ครับโอ้ย ลงเนี่ยครับดีเซลไว้ที่ครับ เกียร์สามหกครับต้องตัดกลางครับออกสูงเลยมาแล้วนะครับ ไม่เชื่อรถขึ้นไม่ได้ก็รถทุกดูครับถ้าไปยืนหน้ากันชนมองไม่เห็นนะครับ โชควันเองออกเมื่อพร้อมนะครับ กำนันเฉลิมนี่น่าจะเป็นป้ายทะเบียนดูทรงเนี่ยถ้าติดมุมกระจกเนี่ย เจริญครับไปบอกทีมงานเลยครับต้องตัดกลางด้วยครับ วสันต์ไร่วสันต์รุ่งเรืองครับ ไร่วสันต์รุ่งเรืองครับ เมกาห้าร้อย
รถพยาบาลไม่อยากทำงานนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับยืนดูนะครับยืนดูฮะ
อย่างนี้ฮะรถบรรทุกครับถ้าวิ่งไปถึงปลายแท็กแล้วหักซ้ายเพื่อเพิ่มระยะ
วิ่งไปคนเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ขอบคุณมากใช่ล้อหน้าซ้ายสูงกว่า ชอเจริญเทอร์โบครับ เกียร์อะไรแท้ ดูครับสามหกของแท้ใส่เกียร์ต้องกัดกลางครับเนี่ย เวลาใส่เกียร์ ใส่เกียร์ห้ามันยาก ใช่ต้องกัดกลางครับ
เอ้คันนี้สุดจัดครับ
สองสาม
ร็อกกี้
เร็วสุดแล้วครับตอนนี้ครับเกียร์อะไรครับ สิบเอ็ดวิครับ นี่ครับตัวแปรสำคัญครับเสียหนึ่งเก้าเจริญภูมิ ช่างปิ๊กเพชรบุรีครับสิบเอ็ดวิแล้ว
เสียหนึ่งเก้าเจริญพงศ์
เอาแล้วเอาแล้วกำลังร้อนเลยนะครับ
เออ ดูมากครับ
อ่าใครที่อยู่ท้ายแท็กครับออกมาให้หมดเลยครับมาอยู่ตรงนี้ครับท้ายแท็กเราไม่อนุญาตแล้วครับ อ่าพี่เบนซ์เอา barrier ไปกั้นดีกว่า barrier ลูดอะไปกั้นท้ายแท็กเลย เพราะเมื่อกี้นี้ผมรู้เลยว่าพี่เขาบวกไปสุดจริง ผมบอกเลยเสียงนี้โน้ตต้องเกินสามสิบแน่นอน นี่นะครับ ทำเป็นแลบลิ้นไม่ได้นะครับไม่เร็วจำไว้นะกัดกราม เดี๋ยววันนี้นะพี่ถ้าตอนพี่แข่งนะพี่เลียคาร์ดโชว์เลยแล้วหันมองเป็นไงมึงเป็นไงมึง คาร์ดกูยังเลียเมียจะเหลือเปล่า ใหญ่โตไป เป่าขับสี่ไหลครับเจ้านาย เจ้านายถอยใหม่ถอยใหม่ไหลไหลไหล เนี่ยเห็นป่ะ ไปครับส่งเลยครับนี่ครับออกตัวขับสี่ครับแล้วกดเบียร์